สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ Mix Academy โดยผมรองศาสตราจารย์ดรณัฐกฤต เปาอินทร์นะครับจะพาทุกคนมารู้จักกับเทคนิคครับในการตั้งคำถามการวิจัย ทุกท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าถ้าเราจะทำวิจัยขึ้นสักเรื่องหนึ่งเนี่ยเอ๊ะเราจะทำเรื่องอะไรดี จุดเริ่มต้นของการทำวิจัยมันก็ต้องมาจากการตั้งคำถามการวิจัยนี่แหละครับแต่ถ้าว่าถ้าเราตั้งคำถามการวิจัยเนี่ยที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเวลาทำวิจัยเรียบร้อยแล้วครับมันจะต้องเป๋แน่นอนครับหลงทิศหลงทางแต่ไม่เป็นไรครับในคลิปนี้ผมจะนำเทคนิคในการตั้งคำถามการวิจัยมาเล่าให้ฟังครับก่อนที่เราจะรู้ถึงเทคนิคในการตั้งคำถามการวิจัยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทราบก็คือว่าคำถามการวิจัยที่ดีควรมีลักษณะเป็นเช่นไรผมก็แบ่งออกมาให้เป็นสามคุณลักษณะสำคัญครับคุณลักษณะที่หนึ่งก็คือจะต้องมีความชัดเจนคุณลักษณะที่สองจะต้องมีความเฉพาะเจาะจงคุณลักษณะที่สามจะต้องสามารถทำวิจัยได้จริงงั้นเรามาดูรายละเอียดในแต่ละอันกันเลยนะครับคุณลักษณะแรกครับก็คือความชัดเจนชัดเจนเนี่ยวัดยังไงง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณจะต้องเล่าคำถามวิจัยของคุณให้เพื่อนฟังหรือใครก็ตามฟังเนี่ยเขาจะต้องสามารถเข้าใจได้ทันทีแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะฮะคำถามการวิจัยที่ไม่ชัดเจนยกตัวอย่างเช่นอะไรทำให้คนชอบเรียนออนไลน์อันนี้ไม่ค่อยชัดครับแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะกลายเป็นปัจจัยใดที่ส่งผลต่อความตั้งใจของนักศึกษาในระดับปริญญาตรีในการเรียนออนไลน์ในประเทศไทยอย่างนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยใช่ไหมครับในคุณลักษณะที่สองก็คือจะต้องมีความเฉพาะเจาะจงคำถามการวิจัยเนี่ยมันจะกว้างมากก็ไม่ดีนะครับมันจะต้องมีความโฟกัสพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราตั้งคำถามวิจัยว่าการตลาดสำคัญไหมอันนี้ไม่เจาะจงครับอันนี้กว้างเกินไปแต่ถ้าเรากลับมาตั้งใหม่สิเอาให้มันโฟกัสมีความเฉพาะเจาะจงยกตัวอย่างคำถามเช่นกลยุทธ์ทางการตลาดแบบดิจิทัลมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าในกลุ่มคน Gen Y ในกรุงเทพมหานครหรือไม่และอย่างไรแบบนี้เฉพาะเจาะจงแน่นอนครับคุณลักษณะที่สามก็คือจะต้องสามารถทำวิจัยได้จริงโดยคำถามการวิจัยเนี่ยจะต้องมีความ make sense นะฮะว่าจะเก็บข้อมูลได้นะครับถ้ามันกว้างเกินไปแล้วเก็บไม่ได้เนี่ยมีปัญหาทันทีครับเพราะฉะนั้นการตั้งคำถามวิจัยก็ต้องดูด้วยว่าเรามีทรัพยากรเพียงพอหรือไม่ที่จะสามารถทำวิจัยสำเร็จนั่นเองครับทีนี้เรามาดูเทคนิคกันครับว่าถ้าเราจะตั้งคำถามการวิจัยเนี่ยเรามีเทคนิคอย่างไรที่จะทำให้งานวิจัยที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จได้เทคนิคแรกก็คือท่านจะต้องเริ่มต้นนะฮะจากการหา research gap หรือว่าบางคนเรียกกันว่า knowledge gap นะครับก็คือช่องว่างของความรู้ครับมันมีช่องว่างอะไรบ้างที่เขายังหาไม่เจอยังไม่ค่อยมีคนทำหรือทำยังไม่สำเร็จจะมีข้อโต้เถียงกันในวงการวิชาการแบบนี้เป็นเทคนิคแรกในการเช็คว่าคำถามวิจัยเนี่ย work ไม่ work เทคนิคที่สองก็คือใช้ข้อคำถามอย่างเช่นอะไรทำไมและอย่างไรอะไรเป็นการถามเพื่อทราบสถานการณ์ทราบว่ามีปัจจัยใดบ้างทำไมเป็นเรื่องของการค้นหาสาเหตุซึ่งมีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับในทางสังคมศาสตร์และอย่างไร อันนี้ศึกษาเพื่อทราบกระบวนการวิธีการ ก็จะเป็นประโยชน์ในการกำหนดข้อเสนอแนะในการวิจัย เทคนิคข้อที่ สาม ก็คือ การทบทวนวรรณกรรมให้ถึงก่อนครับ ถ้าท่านสามารถทบทวนวรรณกรรมได้ถึงแล้ว ท่านก็จะทราบว่าคำถามของท่านดีหรือไม่ดี มันก็จะเชื่อมโยงกันใช่ไหมครับ กับเรื่องของ research gap ที่เราได้พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดคำถามวิจัยเนี่ยจะต้องมีความชัดเจน มีความเฉพาะเจาะจง และสามารถทำวิจัยสำเร็จ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เอาไว้โอกาสหน้ามาคุยกันใหม่ในเรื่องของวิชาการเรื่องของวิจัย และสาระอื่น ๆ ที่น่าสนใจในช่อง The Story Review กับรายการ Mix Academy โดยผมอาจารย์ Mix ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ